ครับ ผมพูดตามเสียงที่ได้ยิน มันไม่ใช่แค่เสียงที่ได้ยิน มันเป็นระบบความปลอดภัยบางตัวที่อยู่ในอากาศนะครับ ต่างๆ นะครับ มันจะเป็นตัวสนามไฟฟ้านะครับ คล้ายๆ กับแบบว่า ทุกครั้งที่ในหลวงและพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน ก็จะต้องใส่ตัว ใส่ตัวที่มีตัวเครื่องหลากหลายตัว ตัวเครื่องแต่ละงานก็จะคนละรูปแบบ เมื่อในหลวงพระมหากษัตริย์พระราชินี พระองค์ท่านออกงานแต่ละพิธี ก็จะต้องใส่ตัวใส่โปรแกรมการสื่อสารต่างๆ ร้องเรียน 7-8 ปี ตั้งแต่ต้นปี 2559 ครั้งที่ผมได้ยินใหม่ๆ ในเขตถวายความปลอดภัยนะครับ ซึ่งมันมีอาการแปลก เอ๊ะ ทำไมตัวเรามันเป็นไฟฟ้า และทำไมมันเสียงอะไร ทำไมมันเป็นคลื่น ทำไมแรงจุอากาศในประเทศไทยมันเป็นคลื่น มันเป็นไฟฟ้า ที่ใช้ตัวเราในการควบคุมนะ เอ๊ะ ว่าเอ๊ะ ทำไมตัวเรานั้นมันเป็นเหมือนการควบคุมไฟฟ้าในอากาศ เป็นจุดเชื่อมต่อไฟฟ้าในอากาศนะครับ ผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นปี 2559 มีการจัดฉากแบ่งกันสร้างตัวครับ การสร้างตัวว่าใครจะสร้างตัวนี้ สร้างปมอารมณ์ให้อยู่จุดนี้ จุดนี้ อยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ ใครจะดูแลตัวนี้ ต้องรับส่วยเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะ การเลือกหาเหยื่อ ดูแต่ละเขต แล้วก็ทำงานส่งนายอะไรอย่างนี้นะครับ แตกต่างจากตัวอื่นที่บอกว่ามาเขตผมยินดีต้อนรับนะ มีอะไรให้ช่วยเหลือบอก เปิดมือถือเอาไว้ ผมมีตัวเครื่อง ผมก็ไม่รู้ว่าคือเครื่องอะไรวะ ไอ้ที่ว่ารู้ลึกรู้เยอะอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่เข้าใจครับ นะ ก็มีการอ้างเยอะหลากหลายรูปแบบว่าเป็นคนสร้างตัวให้กับพระองค์ท่านอย่างนู้นอย่างนี้ ผมพยายามพูดเรื่องนี้นะครับ บางคนก็บอกเป็นคนสร้างตัวให้กับพระองค์ท่าน คล้ายๆ ครับ <coughs> คล้ายๆ เมื่อเป็นเส้นทางผ่านของพระมหากษัตริย์ เส้นทางผ่านของพระราชินี ก็จะมีระบบบางอย่างนั้น เมื่อผมอยู่ในเขตนั้น หรือผมอยู่ในละแวกนั้น จะเป็นการปิดเส้นทาง และจะมีคนพูดเสียงดังนั้นคอยปัดผมออก ว่าออกไปนะครับ อีก 5 นาทีจะเป็นเส้นทางผ่านของในหลวงนะ อีกของพระมหากษัตริย์และพระบรมราชินี ถอยออกไป ให้ผมออกนอกแนวครับ ให้ผมออกนอกแนวเขต แนวความปลอดภัย ที่เหมือนเป็นช่องอากาศนะครับ ถ้าเป็นเรารับเสด็จเขาจะปิดถนน ช่วงที่ปิดที่มีคนยืนนั้น นั่นแหละครับ เป็นแนวของการระบบความปลอดภัย อย่างนี้ครับ ก็มีการปัดผมออกไปนะฮะ หลังจากนั้นผมเก็บ พอปัดเสร็จ ตัวที่อยู่ในเนี้ยมันออกหมด แต่ตัวผมอยู่ในนั้นนะครับ ผมพยายามพูดเรื่องนี้มานาน แต่ทำไมว่าผมบ้านะครับ การสร้างตัวต่างๆ การสื่อสารเนี่ยผมเห็นไง และมาขโมยของผมออกทำไม และหาว่าผมไม่ดี ร้องเรียนใครก็ไม่มีใครช่วยครับ